โย แล้วทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผม Filllykung กันอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชมช่วงนี้เนี่ยผมลองไปเล่น Fall Guys มาครับแล้วก็ได้ไปเจอมินิเกมหนึ่งเนี่ยที่แบบพอเล่นปุ๊บโหผมนี่คิดถึงอยากลองกลับมาเล่นตัวของมินิเกม TNT Run เลยนะครับก็คือตัวของ Hexagon เลยนะครับวันนี้เราจะมาลองเล่นกันใหม่อีกทีนี่คือแบบโหไม่ได้เล่นมานานมากเลยนะครับก็ถ้าเล่นแย่ไปหน่อยก็ขออภัยกันด้วยนะครับฝีมือน่าจะกร่อยไปเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมก็นั่นแหละครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมอย่าลืมกดปุ่ม subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับให้เพื่อนๆได้ลองดูกันนะครับเผื่อแบบเพื่อนๆอยากลองมาเล่นมินิเกมนี้บ้างนะครับผมโอเคมาเราเสียเวลามากไปแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูว่าผมเล่นเป็นยังไงบ้างกันดีกว่าเลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในตาแรกของผมแล้วนั่นเองนะครับในคลิปนี้ผมอาจจะเล่นสักประมาณ 2-3 ตานั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เรามาเริ่มกับตาแรกกันเลยดีกว่านะครับแล้วผมก็จำไม่ได้แล้วไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้วะเนี่ยเป็น perk วิ่งเร็วของผมอะเหรอผมว่าใช่ครับท่านผู้ชมแล้วอุ้ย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 ลงเวลาทรายลงนี่กระตุกตลอดแน่นอนโอ้ยโอ้โหมันเล่นเดินตัดครับท่านผู้ชมโอเคครับแล้วก็รู้สึกว่าจะมีคนปา slow ใส่ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมผมว่าไม่เป็นไรปา slow ก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นมั้งถ้าไม่ได้จริงเดี๋ยวอุ้ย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 ผมว่ามันก็เลวร้ายนะครับท่านผู้ชมโอ้เมื่อกี้มีคนปา slow ทีนี่คือเล่นยากขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมไม่ค่อยอยากจะใช้ยาของผมเท่าไหร่เลยอะผมว่าผมวิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอยากใช้เทคนิคค่อยๆกระโดดนะครับแต่ว่าแบบคนมันเยอะอะผมไม่กล้าใช้เทคนิคนั้นเท่าไหร่นะครับอ่ะผม คงต้องใช้แล้วล่ะครับเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่กำลังหม่อมเหม็งเลยนะฮะผมโอ้ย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 แบบนี้ครับสวยแล้วครับสวยแล้วสวยแล้วอุ้ยเกือบครับผมเฮ้ยโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยเหลือ8คนเหลือ8คนครับท่านผู้ชมตอนนี้เหลือ8คนเท่านั้นผมจะชนะหรือไม่เหลือ5คนแล้วครับเหลือ5คนแล้วครับเหลือ5คนแล้วครับ5 4 3 2เฮ้ยชนะได้ไงชนะได้ โอ้ my god ตาแรกพลาดไปแล้วครับชนะแบบงงๆครับ ฮาวครับผม อันนี้งงจริงๆครับตั้งแต่ผมเล่นมาผมว่าตานี้นี่พีคจัดจริงๆครับท่านผู้ชมตอนแรกผมคิดว่าจะแบบไม่รอดแล้วแบบคือแบบเราติด slow ด้วยแล้วก็รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างแคบอะครับแล้วเราเหลือแค่แบบบล็อกตรงเมื่อกี้สุดท้ายเลยครับก้อนสุดท้ายอะ ชนะแบบงงๆครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน skin Fall Guys นี่นะเฮ้ยผมรู้เลย <laughs> ต้องมีคนแบบมาเล่นมินิเล่นตัวของเกม Fall Guys แล้วก็คิดถึงกลับมาเล่นแน่นอนนะครับท่านผู้ชมผมมันต้องมีสักคนอ่ะอย่างแบบผมอ่ะถ้าท่านผู้ชมคนไหนคิดถึงมินิเกมนี้อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับผมเป็นมินิเกมที่เก่าแก่มากนะครับผมว่าหลายคนน่าจะแบบคิดถึงกันบ้างแหละมันต้องมีบ้างอ่ะเล่นตอนเด็กๆอย่างเงี้ยตอนนี้โตแล้วอะไรอย่างงี้นะครับผมเฮ้ยเมื่อกี้ผมพลาดเผลอตกไปนะครับไม่เป็นไรครับผมก็ค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะผมรู้สึกว่าผมจะตกอีกแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับผมอยู่ด้านล่างก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับอุ้ยอุ้ยคนนี้มันเล่นเดินเลยเว้ยโอเคไม่เป็นไรครับผมค่อยๆกระโดดแล้วกันผมว่าไอ้ชั้นตรงนี้น่าจะเป็นชั้นสุดท้ายได้แล้วนะครับท่านผู้ชม โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะค่อยๆแล้วกันค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่ต้องรีบครับมินิเกมนี้มันเน้นเกมช้าครับผมเน้นเกมไวเดี๋ยวไม่หนุกนะครับเกมไวก็คือตายไวนี่แหละครับโอเคโอเคค่อยๆเป็นค่อยๆไปโอเคครับผมตรงนี้ไม่ได้นะครับเราต้องกระโดดมาตรงนี้นะครับผมตอนนี้ยังไม่มีใครตายกันเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ผมรู้สึกว่าแบบนี้นี่ตายช้ากว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะครับตอนนี้เราก็เหลือแค่10คนเท่านั้นเหลือ9คนเหลือ8คนเท่านั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเอาครับเอาครับเอ้ยคนนี้ยังเอาตัวรอดได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโชคดีผมมี double jump เหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราเหลือแค่6คนเท่านั้นนะครับตอนนี้ถ้าเราเลี้ยงตัวเองไม่ให้ตกได้นานแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับโอเคผมใช้ double jump เมื่อกี้ทำไมวะเนี่ยไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับตอนนี้เหลือ4คนเท่านั้นแล้วนะครับเรามาดูกันครับว่าผมจะได้ที่1อีกรอบหนึ่งหรือไม่นะครับเรามาลุ้นกันนะครับผมเฮ้ยอีกชั้นหนึ่งมันเหลือเยอะว่ะผมลงไปด้วยดีกว่าโอเคครับโอเคได้ดีอยู่ครับ โอเคตอนนี้เหลือ2คนเท่านั้นนะครับก็เหลือผมกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ชั้นสุดท้ายเหมือนกันแล้วไม่นะไม่นะเราจะไม่ยอมแพ้ครับผมเราจะไม่ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดนะครับเฮ้ยนี่มันคน skin Fall Guys เฮ้ยเขาเรียบร้อยครับผม yes ตาที่2นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าตานี้เนี่ยวันนี้เราจะสามารถชนะแบบ3ตารวดได้หรือเปล่านะครับที่1แบบ3ตาไปเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าวันนี้เราจะชนะ3ตารวดทิ้งคอมเมนต์นะตอนนี้เลยนะครับที่แน่ๆผมพากจนเหนื่อยแล้วตอนนี้โอ้ยอยากจะพักหายใจนะครับแต่ว่าเกมมันยังมันอยู่ครับผมอยากเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับเอาเลยดีกว่านะครับเหนื่อยยังไงไม่รู้อะผมต้องอีกสักตาครับเอาละครับท่านผู้ชมคราวนี้เนี่ยก็อยู่ที่ตาที่3กันแล้วนะครับเมื่อกี้เหมือนมีคนปา potion นะครับผมว่าเราไปอยู่ตรงแถวกลางตรงกลางกันดีกว่านะครับผมอาจจะมีคนเดินน้อยนะครับส่วนมากน่าจะชอบแบบเดินขอบกันนะครับเท่าที่ผมสังเกตจากตาก่อนๆนะครับโอเคโอเคโอเคเพราะว่า ก็ใช่นะครับ ผมรู้สึกว่าหลายคนที่ชอบเดินขอบนะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบเทคนิคหรืออะไรนะครับถ้าท่านผู้ชมรู้ว่ามันเป็นเทคนิคหรืออะไรก็ลองบอกกันได้นะครับท่านผู้ชมโอเค ผมเล่นตามสไตล์ของผมแล้วกันนะครับค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆครับผมว่าเราไปฆ่าคนนั้นกันดีกว่าครับนี่มันต้องเล่นแบบท้าทายกันบ้างนี่แหละครับนี่แหละครับเล่นตัดเล่นตัดนั่นแหละอุ้ยผมโดนหยอดแทนครับผมเมื่อกี้จะไปตัดหน้าเขาเล่นแบบความเสี่ยงสูงนะครับเมื่อกี้ไม่เป็นไรครับผมค่อยๆครับผมตอนนี้เราอยู่ชั้นที่2ยังได้อยู่เฮ้ยคนนี้ไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวว่าจะ ชั้นสุดท้ายแล้วเราจะชนะ3ตาหรือไม่โอ้ยสวยแล้วครับสวยแล้วครับผมไม่อยากเสีย win streak ตอนนี้ด้วยครับเราจะพยายามที่สุดเท่าที่ทำได้เฮ้ยคนนี้มันวิ่งเร็วอ่ะ คนนี้มันเอาอ่ะมันจะทำลายพื้นทิ้งครับท่านผู้ชมโอเคครับไม่เป็นไรครับผมจะเล่นแบบนี้ก็ได้ครับก็ได้ผมก็ค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมถ้าคนนั้นเขาตายก็คือ ก็อาจจะทำให้ชีวิตเราสบายขึ้นนิดนึงนะครับโอเคเอ้ยอ่ะเรียบร้อยครับผมตายไปแล้วเฮ้ยโอเคโอเคโอเคได้อยู่ครับเราต้องใช้สมาธิ อีก5คนเท่านั้นอีก5คนเท่านั้น Filllykung เราจะชนะแล้วอีก5คนเท่านั้นเราจะชนะ3ตารวดแล้ว ไม่ double jump ผม double jump มีอีกไหมโอ้โอเค double jump ผมเหลือเท่าไหร่เหลืออีกหนึ่งครับโอ้ โชคดีครับอัปเกรด double jump มาเยอะครับโอ้ โอเค เหลือ2คนเท่านั้นครับเหลือ2คนเท่านั้นเหลือ2คนเท่านั้น โอเคคนสุดท้ายกับผมคราวนี้เกมมันจะตึงเครียดแล้วนะครับท่านผู้ชมโหต้องเล่นแบบนุ่มนวลครับนุ่มนวลนี่นุ่มนวลแบบนี้ครับนุ่มนวล โอเคนุ่มนวลนุ่มนวลเฮ้ยสวยแล้วครับ โอ๊ยไม่ โอ้ my god เกือบชนะ3ตารวดครับผมแบบจีๆครับผม เกือบแล้วครับวันนี้เกือบ perfect win 3ตาครับ โอ้ โอ้ โหใจนี่ลุ้นสุดตัวเลยครับท่านผู้ชมแหมก็นั่นแหละครับโหผมบอกเลยครับว่าพากจนเหนื่อยแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตไปพักก่อนดีกว่านะครับก็แน่นอนครับถ้าใครอยากจะมาลองเล่นนะครับ IP เซิร์ฟนี้ผมทิ้งไว้ที่ใต้คลิปไว้ให้แล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมใครอยากลองเล่นก็ลองแปะไอตัวของ IP เข้ามาเล่นได้เลยนะครับเซิร์ฟ Hypixel นั่นเองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากใครชอบผลงานของผมเหมือนเดิมอย่าลืมกดปุ่มไลค์แล้วก็ Subscribe ให้กับช่องผมกันด้วยนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อกันด้วยนะครับขอบคุณครับโอเคมาเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมก็คงขออำลากันไปเพียงเท่านี้กันก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันใหม่อีกที่วันเสาร์ที่ตอน 9 โมงเช้าในช่วงนี้นั่นเองนะครับโอเคผมไปละสวัสดีครับ
โอ้เฮ้ยอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อให้กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อด้วยนะครับ